เอา alice มาฮาแต่เอาอัลเบิร์ตเวสเกอร์มาฆ่าแบบนี้ก็ไม่ตลกนะฮะสำหรับเจ้าภาพยนตร์ Resident Evil ของ Paul Anderson เรื่องราวของเราในวันนี้ก็คือการสรุปเหตุการณ์ที่อัลเบิร์ตเวสเกอร์ในภาพยนตร์นั้นดูไม่เก่งเอาซะเลยสวัสดีครับอยู่กับอูเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของอัลเบิร์ตเวสเกอร์ในภาพยนตร์ Resident Evil ที่กำกับโดย Paul Anderson แล้วก็มีตัวละครเสริมอย่าง alice ทั้ง 6 ภาคด้วยกันนะครับเราต้องมาพูดกันถึงเรื่องนี้ก่อนผมคิดว่าในภาคแรกเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเป็นการเปิดศักราชของ Resident Evil ในตอนนั้นเลยนะในภาคแรกเนี่ยถือว่าตื่นเต้นมากๆเลยทั้งภาพกราฟิกแล้วก็เหตุการณ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ตื่นตามากๆกับบรรยากาศของบริษัท Umbrella ที่มีซอมบี้โผล่ออกมาแล้วก็มี CGI ของ Licker ที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากในช่วงเวลานั้นนะครับหลังจากนั้นก็มีการเปิดตัวภาพยนตร์ของ Resident Evil มาเรื่อยๆครับหลังจากที่จบ End Credit เนี่ยก็จะมีการต่อยอดเนื้อเรื่องเรื่อยๆเหมือนกับทำต่อไปเรื่อยๆจะเริ่มไล่ตั้งแต่อยู่ในบริษัทภาคต่อมาก็ไปในเมือง Raccoon City แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเป็นการขยายสเกลที่ใหญ่ขึ้นเป็นนอกเมืองนั่นเองนะฮะแล้วก็มาถึงรอบโลกเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งมาได้พบกับหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังบริษัท Umbrella นะครับนั่นก็คือโรเบิร์ตเวสเกอร์นั่นเองนะครับในภาค Extinction ซึ่งเป็นภาค 3 ที่ออกมาในช่วง End Credit นะฮะแล้วก็มีการบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะครับ alice ก็จะไปหาอัลเบิร์ตเวสเกอร์พร้อมกับเหล่าทหารของเขานะไปบุกนั่นเองนะฮะซึ่ง End Credit นี้ก็ทำให้ผมรู้สึกตื่นตามากเลยนะเพราะว่าในการออกแบบของอัลเบิร์ตเวสเกอร์เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับทั้งหน้าตาของตัวละครที่ถอดแบบมาเลยนะฮะแล้วก็การแต่งตัวชุด prop ต่างๆการใส่แว่นแล้วก็หน้าตานักแสดงเนี่ยก็ถอดแบบออกมาเป็นอัลเบิร์ตเวสเกอร์เลยแต่เรื่องราวของอัลเบิร์ตเวสเกอร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของ Resident Evil เลยนะในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เป็นคนดูแลบริษัท Umbrella แล้วก็จะมีด็อกเตอร์ไอแซคอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบริษัท Umbrella อีกทีแต่ว่าอัลเบิร์ตเวสเกอร์ก็มาคุมในช่วงเหตุการณ์ Afterlife แทนโดยฉากเปิดก็เราได้พบว่า alice กับเวสเกอร์ก็มีการต่อสู้กันใช่ไหมครับซึ่งการต่อสู้นั้นก็เป็นฉากไม่กี่ฉากไม่กี่ซีนเท่านั้นนะครับผมอยากจะให้มีการต่อสู้ของเวสเกอร์มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการที่เขานั้นสามารถหลบกระสุนอย่างเท่แบบ The Matrix ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าเราได้เห็นในส่วนของตัวเกมไปแล้วเราอยากจะดูว่าภาพยนตร์มันจะทำได้ขนาดไหนนะครับในส่วนของตัวเกมทำออกมาได้เท่มากทั้งการกระโดดการหลบกระสุนนั่นนี่นู่น ในตอนแรกที่ผมได้ดูฉากใกล้จะจบนะฮะที่มีการนั่งโพสเก้าอี้เท่ๆนะครับแหมแล้วก็มีเจ้าหมา2ตัวโผล่ออกมาตอนนั้นผมคิดในใจโอ้โหมันต้องมาเว้ยมันต้องมาแบบในเกมแน่เลยฮุบพับปุ๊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 บอะไรอย่างงี้ แล้วมีคริสกับแคลร์โผล่มาพอดีมันมาแล้วเฮ้ยคล้ายๆกับในเกมอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ได้เห็นฉากของการต่อสู้มีการหลบกระสุนนิดๆหน่อยๆนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้สู้เยอะก็ตามแต่มันก็ถอดแบบมาจากในตัวเกมเลยแต่ผมเสียดายอ่ะเหมือนเขาจะโฟกัสไปที่3มิติมากเกินไปนะคือในตอนนั้นเหมือนจะมีใส่แว่นดู3มิติได้นะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงพีคๆเลยในการที่จะเข้าไปใส่แว่นแล้วก็ดูภาพยนตร์นะครับ ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่า alice เนี่ยไม่ได้เก่งฮะแต่ว่าเวสเกอร์มันทึ่มไปหน่อยนะคือศัตรูอยู่ตรงหน้านะครับทำไมไม่ใช้พลังของตัวเองนะครับในการหลบเนี่ยมันต่อยต่อยต่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้จะเอาอะไรออกมาครับไอ้พลาก้าที่มันออกมาจากปากคือไม่เข้าใจแล้วก็โดนมีดเสียบไปที่หัว <laughs> คือผมไม่เข้าใจแล้วมาจบที่โดนลูกซองยิงนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยคริสกับแคลร์เนี่ยก็ใช้ปืนพก infinity ยิงใส่เวสเกอร์จนหลับไปเลยนะฮะแล้วทั้งหมดก็ขึ้นมาช่วยคนนะฮะหลังจากนั้นเวสเกอร์ยังไม่ตายนะครับแล้วก็นั่งเครื่องมาพร้อมจะหนีนะครับแล้วก็ระเบิดไปแต่ตัวเวสเกอร์ยังไม่ตายนะ แล้วก็มาถึงภาค Retribution นะครับภาคนี้ก็มีการดึงเอาเอดาวองแล้วก็จิลวาเลนไทน์กลับมาด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการดึงเอาตัวละครที่สำคัญกลับมาทั้ง2ตัวเลยแล้วก็มีอัลเบิร์ตเวสเกอร์ด้วยนะครับที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับเพียงแค่มาเอาทีไวรัสเฉยๆโอ้แล้วก็มีลีออนด้วยนี่หว่าลีออนที่ ไม่ใช่ลีออนนะครับ <laughs> ค่อนข้างงงนิดนึงแล้วที่เสียดายคือภาพยนตร์ Retribution เนี่ยมีการนำตัวละครเก่าๆมาเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นตัวละครจากในเกมด้วยนะแต่ก็ตายเยอะเหมือนกันนะครับแล้วที่ผมกำลังงงที่สุดก็คือว่าเฮ้ยภาพยนตร์ Retribution ก็มีตัวละครที่หายไปนะครับนั่นคือคริสกับแคลร์หายไปเลยหายไปคือไม่มีอยู่ในเนื้อเรื่องเลยนะครับแล้วหายไปแบบหายไปเลยนะครับเพราะว่าเราหลังจากที่ดู end credit ของ Afterlife ไปคริสกับแคลร์หายฮะหายไปเลยครับเหมือนกับไม่ได้เซ็นสัญญามั้งแล้วก็ การพูดถึงเลยก็เลยงงว่าหายไปไหนครับ <laughs> หายไปไหนฮะจนกระทั่งก็มาได้พบว่าโอ้มันมีตัวละครเยอะแหละนะฮะแล้วก็น่าจะตัดตัวละครที่ไม่มีเกี่ยวกับบทออกไปแต่มันงงอ่ะมันงงที่เอ้ามันเหมือนจะต่อเนื่องกับ end credit แต่ตัวละครที่เรารู้จักหายไปเหลืออลิสโฮเดียวที่ยืนนะฮะก็ค่อนข้างสับสนเหมือนกันนะครับต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเวสเกอร์ต่อนะครับเวสเกอร์นี่เหมือนกับว่าจะมาเฉพาะแค่ตอนเริ่มต้นฉาก cutscene ตอนแรกเท่านั้นนะครับที่มีการพูดคุยกับอลิสแล้วก็จ้างเอดาวองมานะครับแล้วสุดท้ายกลับมา เจออีกทีหนึ่งตอนสุดท้ายนะครับเวสเกอร์ก็มาให้พลังกับอลิสอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น end credit อีกแล้วนะ end credit ก็ค่อนข้างอลังการเหมือนเดิมนะครับต่อยอดท้ายมาเรื่อยๆฮะ มีจบจะจบเหมือนจะจบแต่ไม่จบนะฮะยังมีการเขียนบทต่อไปจนกระทั่งถึงภาคสุดท้ายนั่นเองแต่โชคดีที่เป็นภาคสุดท้ายนะครับเพราะว่าเขามีการเขียนไว้แล้วว่าเป็น The Final Chapter นะครับเรียกได้ว่าภาคนี้นะฮะผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงตัดเฟรมแบบวิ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 แบบนี้นะครับมีการ cut เยอะมากนะครับใน The Final Chapter นะฮะอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ผมปวดตาอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของภาคนี้นะ แล้วก็ตัวละครหายไปเหมือนเดิมครับทั้งจิลทั้งเอดาทั้งลีออนแต่ว่าตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นว่ามันมีเหตุการณ์ศึกสงครามก่อนหน้านี้นะครับก็เลยเดาว่าน่าจะตายไปหมดแล้วนะครับโอเคเราจะมาพูดถึงเวสเกอร์ต่อนะครับเวสเกอร์ก็หักหลังอลิสอีกแล้วครับและครั้งนี้ได้พบกับเบื้องหลังของบริษัทอัมเบร่านะครับแล้วเวสเกอร์ในการที่มีแผนร้ายนั่นนี่นู่นนะครับแล้วก็เตรียมที่จะไป บุกจัดการ alice นะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวละครเวสเกอร์มันจะไม่ควรจะมีบทในตอนนี้นะครับควรจะหายหายไปซะเหมือนกับตัวละครอื่นนะครับผมกำลังงงว่าทำไมเวสเกอร์ถึงโดนลิฟต์เสียบคาประตูตายครับกำลังงงอยู่ตรงนี้ อยู่ดีหลบ skill อะไรไม่ได้เลยเหรอนะครับไม่ใช่ลิฟต์สิเป็นประตูอัตโนมัติแล้วก็เอานอนแหมะอยู่นั้นนะครับไม่ทันอะไรเลยนะครับไม่มีบทอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารมากเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีบทบาทใน Resident Evil ถึง4ภาคเลยนะแต่ก็เป็นตัวร้ายที่ไม่สุดจริงๆนะครับมีอะไรมากมายที่เหมือนกับจะให้พลังกับ alice มากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ทำให้อัลเบิร์ตเวสเกอร์นั้นก็มีบทบาทไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ Netflix ก็มีการเปลี่ยนตัวละครมากมายนะครับแล้วก็มีภาพยนตร์ Welcome to Raccoon City นะครับที่เป็นความหวังว่า Albert Wesker นั้นจะกลับมามีบทบาทมากกว่าเดิมอีกนะครับขออย่าให้เป็นแบบในเวอร์ชั่นที่เราเคยดูมาทั้ง 6 ภาคนี้เลยละกันนะครับเพื่อนๆเขียนอย่างไรกับ Albert Wesker แล้วก็ภาพยนตร์ Resident Evil ทั้ง 6 ภาคของ Paul Anderson ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วก็เกมอีกมากมายครับสำหรับ Resident Evil มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ